วันนี้ก็ วันที่10พรุ่งนี้วันที่11วันโกน เมื่อคืนนี้วันที่12ก็วันมาฆบูชาแล้ว กิจกรรมของเรา ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่ทั่วไปหรือบ้าง กิจกรรมในวันมาฆบูชา อันเป็นวันสำคัญอย่างยิ่งของพุทธศาสนาเรา โดยทั่วไปแล้ว ทุกแห่งทั่วประเทศไทย ก็จะมี เป็นกรณีพิเศษจากการทำบุญใส่บาตรถวายภัตตาหารสมาทานศีล ฟังเทศน์ฟังธรรมอบรมปฏิพฤติปฏิบัติธรรม ก็มีพิเศษขึ้นมาก็คือการเวียนเทียน ธรรมทักษิณสิ้น3รอบ ใน เจดีย์สถาน หรือวิหารอันเป็นที่เคารพสักการะของพวกเราชาวพุทธในแต่ละวัดแต่ละวัดไป วัดป่าบ้านตาดเรา ในภาคค่ำในวันที่12วันมาฆบูชานั้น เราก็จะมีการเวียนเทียน รอบ พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ของเรา ดังที่เราเคยประพฤติปฏิบัติมา เพราะฉะนั้นในคืน ในวันที่12ภาคค่ำ ทุ่มหนึ่งเราก็จะมีการลงศาลาสวดมนต์ไหว้พระทำวัดค่ำเจริญพุทธมนต์ฟังข้ออรรถข้อธรรมแล้วก็อบรมจิตอบรมใจปฏิบัติบูชาในพระรัตนตรัย หลังจากนั้นเวลาพอประมาณแล้วเราจะขึ้นไปเวียนเทียนรอบ เจดีย์รอบวิหาร พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ของเรา ดังที่เราได้เคยประพฤติปฏิบัติมา เพราะฉะนั้นวันสำคัญในพุทธศาสนาเรานั้น ปีหนึ่งก็มีเพียงแค่3วัน ชาวพุทธเราก็ควรที่จะสละเวลา ไม่ว่าเราจะมีภาระมากน้อยขนาดไหนก็ตามเด้อถ้าไม่รัดตัวซะจนเกินไปแล้วเราก็ควรชาวพุทธเราโดยหน้าที่แล้วก็ควรที่จะสละเวลานั้น เข้ามาร่วมกิจกรรมประพฤติปฏิบัติธรรมอันเป็นมงคลชีวิตของพวกเราอย่างแท้จริง เพราะปีหนึ่งทั้งปีเราก็วิ่งแสวงหา ทรัพย์ต่างๆด้วยการประกอบกิจการงานอาชีพอะไรต่ออะไรต่างๆนานาเพื่อขวนขวายแสวงหาทรัพย์มาเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของเราเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของพวกเรา แต่แล้วการเลี้ยงจิตเลี้ยงใจการขวนขวายแสวงหาบุญมาเป็น อาหารหล่อเลี้ยงจิตหล่อเลี้ยงใจของเราเนี่ยมันอาจจะน้อยขึ้นไปสักหน่อยนึง แต่โดยเฉพาะวันสำคัญในพุทธศาสนาเราวันวิสาขะวันมาฆะวันอาสาฬหบูชา น่าจะเป็นวันที่พวกเราชาวพุทธให้ความสำคัญในการร่วมกิจกรรมในการบูชาพระรัตนตรัยของเรา เพื่อเป็นการเชิดชูในวันสำคัญในพุทธศาสนาของเราตามหน้าที่ของพวกเราชาวพุทธเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีที่มีต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ โดยการมาร่วมกิจกรรมในการปฏิบัติบูชาในพระรัตนตรัย โดยมีกิจกรรมพิเศษขึ้นมาเรียกว่าวันอื่นๆก็คือการเวียนเทียน มีโอกาสได้มาเวียนเทียนถือว่าเป็นสิริมงคลในชีวิตของพวกเราชาวพุทธอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นในวันที่ 12 วันมาฆบูชาก็เชิญชวน ชาวพุทธคณะศิษยานุศิษย์ด้วยกันทุกท่านทุกคนเด้อ แล้วก็นี่วันนี้เสี่ยเล็กสีไทยใหม่ ที่วันบุญประทายข้าวเปลือกของเราก็ผ่านไปแล้ว ซึ่งข้าวเปลือกทั้งหลายเสี่ยเล็กก็รับภาระ รับไป ซึ่งก็เทียบเป็นปัจจัยมานั้น ข้าวเปลือกปีนี้ ข้าวเปลือกเจ้า ปี 68 นี้ ข้าวเปลือกเจ้าน้ำหนักทั้งหมด 69,200 กิโล ซึ่งข้าวเปลือกปีนี้ก็ราคาอยู่ที่ กิโลละ 15.50 บาท 15 บาท 50 สตางค์เนี่ย ก็คิดแล้วเป็นมูลค่าเท่ากับ 1,072,600 บาท ส่วนข้าวเปลือกเหนียว ปี 68 นั้นน้ำหนัก 231,780 กิโล ซึ่งราคากิโลละ 12 บาท เป็นมูลค่าเท่ากับ 2,781,360 บาท รวมทั้งข้าวเจ้า และข้าวเหนียวนั้น รวมน้ำหนักแล้วก็เป็น 300,980 กิโล เป็นมูลค่าเท่ากับ 3,853,960 บาท ในปีนี้บุญประทายข้าวเปลือกของเราใน ข้าวเปลือกที่รับมาจากคณะสัตยาญาติโยมคณะศิษยานุศิษย์ เข้ามาสู่วัดป่าบ้านตาดในบุญประทายข้าวเปลือกของเรา ก็เทียบเป็นปัจจัยแล้วมีมูลค่าเท่ากับ 3,853,000 53,960 บาท ส่วนข้าวสารปีนี้ก็ ทางเสี่ยเล็กสีไทยใหม่ก็ได้ถวายข้าวสารมา10 ตันเนาะ10 ตันแล้วก็ ทาง อุดรทางร้านอะไร ทางคุณวัน ญาติคุณวัน ก็ได้ถวายข้าวสารมา10 ตัน เราก็ได้แจกไปตามวัดต่างๆวัดที่วัดใหญ่หน่อยเราก็ถวายไปวัด1 ตันเช่นว่าวัดถ้ำเต่าแบบนี้ วัดภูแปกแบบนี้ วัดธรรมสถิตอย่างนี้ วัดถ้ำจุนโทอย่างนี้ เราก็ถวายไปวัดละตันวัดละตัน ส่วนวัดเล็กวัดน้อยเราก็ถวายไปลด หลั่นลงมา เราก็ได้ถวายแจกจ่ายไปตามวัดต่างๆทั้งหลาย ให้เพื่อให้บุญกระจายไปสู่วัด ให้มากที่สุดเท่าที่เราจะกระจายไปตามที่วัดที่จำเป็นที่เห็นเหมาะควรแล้วเราก็กระจายไปวัดต่างๆเหล่านั้น อันนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศลสำหรับ พวกเราคณะศิษยานุศิษย์วัดป่าบ้านตาดคณะศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงตาซึ่งเราได้ดำเนินรักษาประเพณีขององค์หลวงตามาอย่างต่อเนื่อง แม้หลวงตาจะละไปแล้วละขันธ์สังขารไปแล้วก็ตามแต่คณะศิษยานุศิษย์ก็ยังไม่ได้ละเลย ในประเพณีที่องค์หลวงตาได้นำพาประพฤติปฏิบัติมาจนกระทั่งเป็นประเพณีประพฤติปฏิบัติสืบต่อมาคณะศิษยานุศิษย์ก็ยังได้สานต่อ ประเพณีทั้งหลายเหล่านั้น มาตลอด และก็ให้ความใส่ใจหรือให้ความอบอุ่นอย่างแท้จริงเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าแต่ละปีแต่ละปีคณะศิษยานุศิษย์ องค์หลวงตาของวัดป่าบ้านตาดเราก็ต่างหลั่งไหลมาอย่างพร้อมเพรียงกันมากมายก็ก่อให้เกิดเป็นกองบุญใหญ่ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อยสิ่งทั้งหลายเหล่านี้แหละก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่งและการที่พวกเรา คณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลายที่ได้ประพฤติปฏิบัติมาได้ทำมานี้จึงเป็นการสั่งสมบุญอย่างแท้จริงเมื่อการสั่งสมบุญนี้ก็เท่ากับได้สร้างมงคลขึ้นมาในชีวิตของพวกเรา ดังในมงคลสูตร38ประการที่ท่านกล่าวไว้ว่าบุพเบกตบุญญาตาเอตัมมังคลุตมังการได้สั่งสมบุญไว้เป็นมงคลอันสูงสุดมงคลนี้แหละที่จะนำพาชีวิตเราไปสู่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ
ของเสี่ยเล็กยังมีข้าวเปลือกอีกพวงหนึ่ง